แตกร้าวจากต้นถึงปลายเหมือนผ่าลำไผ่ โดยวรวรรณ ธาราภูมิ ความแข็งแกร่งภายนอกอย่างอาวุธสงครามต่างๆ เป็นเพียงเกราะป้องกันยามมีภัยเข้ามากระทบ แต่ความแข็งแกร่งจากภายในจะทำให้ทุกคนในชาติอยู่ได้อย่างยั่งยืน วันนี้เราทุกคนกำลังเพลี่ยงพล้ำเพราะการแตกร้าวภายในที่ลงลึกไปถึงหน่วยเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว สถานศึกษากิจการต่างๆ รวมไปถึงในโซเชียลมีเดียผู้นำประเทศทุกรายของเรามองไม่เห็นถึงความสำคัญ เรื่องความแข็งแกร่งภายใน หรือเห็นแต่ก็ละเลย มุ่งสร้าง มุ่งผลักดันการพัฒนาแต่เรื่องภายนอก จนมาถึงวันนี้ที่อันตรายใหญ่หลวงจากความแตกร้าวของทุกหน่วยเล็กๆ มาถึงอย่างไม่คาดคิด พ่อแม่ต้องมาแตกแยกกับลูกๆ ด้วยความขมขื่น เพราะเลือกคนละเส้นทาง ไม่สามารถหาพื้นที่ตรงกลางได้สถานศึกษากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจากการถูกกดดันโดยศิษย์เก่าสองกลุ่มที่จุดจุดยืนต่างกันในการแสดงออกของเด็กๆไม่มีใครยอมคิดถึงพื้นที่ตรงกลางที่จะยืนร่วมกันนักเรียนโดนบูลลี่จากเพื่อนหัวโจกให้ทำกิจกรรมแสดงออกทางการเมืองไม่มีการผ่อนปรนสำนักข่าวโดนแซงชั่นจากกลุ่มต่างขั้วให้เลือกเดินในแนวที่ต่างกลุ่มต่างต้องการจะไปข้างไหนก็เกิดปัญหาทั้งสิ้นใครจะชนะหรือไม่ใช่คนไทยแน่ๆความแตกร้าวอ่อนแอภายในแบบนี้จะทำให้คนไทยประเทศไทยเป็นผู้แพ้แน่นอนนักบูรพาคดีคนหนึ่งกล่าวไว้ว่าถ้าท่านต้องการทำลายอารยธรรมของประชาชาติหนึ่งประชาชาติใดมีขั้นตอนอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง ทำลายครอบครัว สอง ทำลายการศึกษา สาม ล้มบุคคลต้นแบบและตัวอย่างที่ดีงามของพวกเขาเมื่อแม่ที่ฉลาดครูที่จริงใจและต้นแบบที่ดีหายไปใครเล่าจะเลี้ยงดูต้นกล้าเยาวชนให้มีคุณธรรมแก้รัฐธรรมนูญไปก็ไม่แก้ปัญหานี้ได้หรอกไม่ได้บอกว่าไม่ควรแก้นะตราบใดที่ยังถือทิฐิมืดบอดขาดวิสัยทัศน์รู้แจ้งมองฝ่ายอื่นที่คิดต่างเป็นศัตรูด้วยความโกรธและเกลียดชังกันเหลือเวลาไม่มากแล้วที่จะตระหนักว่าเรากำลังเผชิญปัญหาใหญ่จากภายนอกและเราละเลยการสร้างความเข้มแข็งภายในมาหลายสิบปีจนกลายเป็นปับเพชรให้เขาชักจูงโดนร้อยจมูกลากจูงให้เดินจนเชื่องยิ่งกว่าจุดจุดจุดเมื่อไหร่ทุกหน่วยในสังคมจะตระหนักรู้และเร่งแก้ไขในส่วนของตนเสียทีมันใช่หรือที่ลูกจะด่ากราดพ่อแม่ที่คิดต่างมันใช่หรือที่พ่อแม่จะตัดลูกเพราะความบาดหมางในแนวคิดหากทำเช่นนั้นก็เท่ากับว่าท่านกำลังทำลายอนาคตของชาติผ่านเยาวชนที่ท่านให้กำเนิดมันใช่หรือที่ครูบาอาจารย์จะทอดทิ้งศิษย์หัวดื้อที่มีแนวคิดอันตรายในสายตาท่านมันใช่หรือที่ลูกศิษย์จะออกมาด่าปรนามครูว่าเป็นเพียงคนรับจ้างสอนปล่อยไปแบบนี้ไม่มีพื้นที่ตรงกลางเพื่อการทำความเข้าใจในระยะสั้นไม่มีกลยุทธ์สร้างความเข้มแข็งภายในในระยะกลางยาวก็ยอมให้คนนอกเข้ามาจัดการภายในเลยเริ่มจากให้เขาเอาขีปนาวุธมาตั้งในบ้านเราเพื่อโอบล้อมจีนจะดีไหม ปฏิบัติการไดรับไทยแลนด์ช่างทำได้สมบูรณ์แบบเสียจริง บทความโดย วรวรรณ ธาราภูมิ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม